ครับ สวัสดีครับกับไร่ธนาทิพย์นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 26 กันยา 2564 นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้นะครับ ได้พามาดูมาชมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนะครับ ก็ยังคง ทำงานในสวนทุกวันนะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็ในแปลงนะครับ ก็มีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ จากสองต้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นเดิมนะครับ จากพันธุ์ลูกผสมชุมพร1นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ช่วงก่อนนะครับ 7-8 เดือนที่แล้วนะครับ เนี่ยครับลูกที่ได้นะครับ กับกิ่งที่เสียบมาใหม่นะครับ ออกลูกไปแล้ว พร้อม อีกอาทิตย์หน้าก็จะสามารถตัดได้แล้วนะครับ ตัวนี้คือให้ดูเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง ต้นเดิมกับต้นใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าทำไมเราถึงต้องมีการเสียบใหม่หรือเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้วยต้นนี้นะครับ ดูจากลักษณะลูกก็คงพอได้รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะลงรายละเอียดให้นะครับ ว่า เราทำไป ทำแบบไหนทำยังไง การแก้ไขการกลาย พันธุ์ในแปลงเราทำยังไง การทำให้โกโก้มีประสิทธิภาพขึ้น มีคุณภาพขึ้นทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับมาให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับ หรือไม่งั้นนะครับ ก็ไปดูได้นะครับในเพจของผมเองนะครับ ไปติดตามในเพจก็ได้นะครับ ในเพจต้นพันธุ์โกโก้ประจวบ หรือว่าเป็นเพจ โกโก้คลองลอยนะครับ2เพจนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ ถ้าผมมีเวลาเยอะขึ้น นะครับ ผมก็จะทำคลิปให้ ทุกขั้นตอนนะครับ ที่ทำไปว่าการทำคุณภาพ ในแปลงให้มันดีขึ้นทำยังไง แล้วมันจะได้ผลยังไงแบบไหน เดี๋ยวจะมา อธิบายรายละเอียดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับ ให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับที่ทำไป นี่คือความแตกต่างนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการ หลายเดือนนะครับ ที่ห่างหายไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ